สวัสดีค่ะ พี่น้องทุกผู้ทุกคนเนาะค่ะยายแดงกสิมา กิน กุ้งมังกรเนาะค่ะนะบ่เคยกินจักเทื่อกินเทื่อแรกค่ะนี่วันเกิดค่ะเกิดอยากจะกินแล้วก็มีมาก็เลยได้กิน <laughs> ว่าได้เกิดอีหยังเกิดอยากจะกินค่ะ ก็มี มื้อนี้ก็มี นี่ค่ะ เดี๋ยวเนาะเดี๋ยวเด้อ มีปูค่ะปู ปูปูเฮา แกะแล้วเรียบร้อยค่ะ แกะไว้แล้วเรียบร้อย แล้วก็มีเอ่อ กุ้งมังกรเนี่ยแหละค่ะกามมันเนาะ แกะแล้ว ตอนแกะก็ ว่าสิเฮ็ดให้เบิ่งก็ลืม ก็เลยได้เฮ็ดน้อยเดียว นี่ค่ะเนื้อล้วนๆค่ะเนื้อล้วนๆกุ้งมังกรค่ะเนื้อล้วนๆมาเด้อค่ะมากินนำกัน ก่อนอื่นยายแดงก็ขอบคุณทุกผู้ทุกคนเนาะค่ะเนาะที่เข้ามาเป็น ติดตามเป็น เอฟ ซี แล้วก็เข้ามาเบิ่งทุกคลิปค่ะสนับสนุนดีๆค่ะ ที่ให้ความสนับสนุนยายแดงมาตลอดเนาะค่ะเนาะจังไดก็ขอบคุณขอบคุณขอบคุณหลายๆค่ะ ขอบคุณทุกทุกคนที่เข้ามาเบิ่งแล้วก็ทุกคนที่เข้ามาติดตามเนาะค่ะเนาะ จังใดก็เป็นกำลังใจให้ยายแดงเด้อค่ะเด้อมือใหม่ เพิ่งเข้ามาเฮ็ดบ่ทันได้โดนค่ะแต่ว่า ก็ ตัดคลิปก็ยังบ่ทันได้เป็นอยู่ค่ะ <laughs> ตนหน้าตนหลังอยู่ <laughs> เป็นกำลังใจด้วยนะคะเด้อสิหาเฮ็ดสิพยายามพัฒนาฝีมือไปเรื่อยๆล่ะค่ะกำลังตอนนี้กำลังคล้ายๆว่าอัน ลองผิดลองถูกอยู่เนาะค่ะเนาะ จังใดก็ อย่าว่ากันเนาะค่ะเนาะให้อภัยยายแดงนำเด้อค่ะเด้อจังใดก็ได้ <laughs> เฮ็ดบ่ทันเป็นผู้ใดอันมีดีๆก็แนะนำยายแดงมาแหน่เด้อว่าเฮ็ดจังใดแหน่ก็ไปเบิ่งคลิปเพิ่นเพิ่นก็บอกวิธีตัดวิธีต่อวิธีเฮ็ดอีหยังก็เฮ็ดอยู่แต่ว่ายายแดงก็ยังเฮ็ดบ่ทันเป็น ญ้อนอัน ฉลาดหน่อยเนาะค่ะเนาะจังใดก็มาบ่เว้าหยังหลายดอกยายแดงเว้าบ่เก่งค่ะสิกิน <laughs> สิกินเลยเด้ กินเลยเด้อค่ะ น้ำจิ้มกะ น้ำจิ้มซีฟู้ด สูตร สูตรแดงเองค่ะคุณเด้เพิ่น <laughs> สูตรเพิ่นเอง บ่บอกไผสูตรลับ <laughs> สูตรลับบ่บอกไผค่ะ โอ้ลืมบอกว่ามีผักอีหยังแหน่เนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็ แครอทมีแครอทมีเอาเดี๋ยวกันเอาให้เบิ่งค่ะ นี่ค่ะมีมีแตงกวามีแครอทเอ่อม่วงแล้วก็ เอา เอาหัวอีหยังก็เริ่มประเทศนี้ประเทศนี้เริ่มซื้อมัน มาเริ่มกินเลยกันแล้วกันค่ะมื้อนี้ก็สิกิน กามกุ้งมังกรค่ะ คุณสามีเพิ่นอัน พอดีลูกชายสามีเพิ่นไปรู้จักกับพวกประมงเนาะค่ะเพิ่นก็เลยได้เอามาให้ เพิ่นเอามาให้ก็เลยสิได้โอกาสกินค่ะ กิน เพิ่นได้ปูได้ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเนื้อค่ะ เนื้อ เบิ่งเบิ่ง โอ้ยหน่อยซะเนาะ เบิ่งค่ะ เนื้อปู อืม อืม หวานค่ะ หวาน โอ้ ฮู้แล้วบัดทีนี้แก่นตะวันเพิ่นว่า ที่หลับตาว่าหยังได้นึกว่ามันหัวอิหยังหัวแก่นตะวันค่ะแซ่บอยู่หวาน ที่รู้ว่ามันเป็นแก่นตะวันก็ไป search ใน Google ค่ะ เพราะว่ายายแดงบ่ค่อยรู้เรื่องผักอันพวกนี้ปานใด มาค่ะเบิ่ง อืม ใหญ่คักใหญ่นะ เอาสิกินให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อทีนี้เด้อ มันสิย่อยเนาะขออนุญาตยกถ้วยเด้อค่ะเด้อ อืม อืม แซ่บหลายค่ะ เนื้อหวานหวาน ตอนวันว่าสิกินปูสิกินเบิดบ่เนาะบัดนี้ตัวเดียวคือสิส่งเป็นตาอิ่มแล้วค่ะ โอ้ยเนื้อมันหลายหลายเนื้อหวานแฮง อืม อืม แซ่บค่ะแซ่บ เต็มปากเต็มคำ เนื้อปูนะคะ เนื้อปูขาวๆ เผ็ด น้ำมูกไหลเด้อค่ะเด้อเผ็ด เนื้อปูใส่พริก อืมอืม แซ่บหลายค่ะ วันนี้อากาศอังกฤษก็บ่ดีค่ะฝนตก เห็นบ่ข้างหลังบ้านฝนตกกัน อืมอาจสิกินมุมมามแหน่จักหน่อยก็อย่าว่ากันเด้อค่ะเด้อ สิบ่สุภาพ แซ่บสมมันแพงอยู่ค่ะ เกิดมายายแดงก็บ่เคยกินตัวใหญ่ปานนี้จักเทื่อ ครั้งแรกในชีวิตเลยค่ะเนี่ยได้กินนะ ครั้งแรกในชีวิต ที่ได้กินตัวใหญ่ๆเนี่ย ยายแดงโชคดีที่ได้สามีใจดีค่ะ เพิ่นตามใจ ส่วนมากเพิ่นตามใจ อยากกินหยังเพิ่นก็อยากก็อยากหามาให้กินเนาะค่ะเนาะ ก็ถือว่าเฮาโชคดีไปถึงเพิ่นสิบ่ร่ำบ่รวย แต่ว่าเพิ่นก็บ่ให้เฮาอดอยากก็เอาล่ะ แฟนยายแดงเพิ่นบ่รวยเด้อค่ะ เพิ่นบ่ได้ร่ำได้รวยมาแต่ไส เฮามาอยู่เฮาก็ต้องยอมรับเนาะ สิส่งเงินกลับบ้านหลำๆเฮาก็เฮ็ดบ่ได้ค่ะ เพิ่นให้เท่าที่เพิ่นมี แต่ว่าอยากกินหยังเพิ่นหาให้เบิด แพงปานใดก็ซื้อให้เมีย แต่ของเจ้าของห้าปอนด์ก็บ่กล้าซื้อ แพง เมียได้ลักซื้อมาให้กินเอาค่ะซั้นบ่ได้กินดอกคันแพงคันเกินห้าปอนด์บ่ซื้อ ให้ซื้อเองจ้างก็บ่ซื้อ เจ้าของเมียแพงปานใดก็ซื้อให้กิน มันสิยาวโพดย้านพี่น้องเบื่อ